อ่ะตอนนี้ช่างได้จ่ายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เลยมา test เรื่องความเย็นหน่อยว่าเย็นจริงไหมเออเอาเดี๋ยวเราเริ่มจากรุ่นตัวด้านในนะครับ ตอนนี้ลมก็ปรับที่ speed สูงสุดนะครับ ก็ต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งนะว่า พอเวลาเราปรับ speed ลมสูงสุดเนี่ย เรื่องเสียงห้ามไม่ได้นะสำหรับแอร์ทุกรุ่นนะ ใครบอกว่าเฮ้ย พัดลมแรงๆเสียงเงียบกริบเลย ไม่มีหรอกครับ พอลมแรงอ่ะมันก็เหมือนคุณเปิดพัดลมเบอร์สาม คุณเปิดพัดลมเบอร์สามจะเกิดอะไร ก็เกิดเสียงที่ดังขึ้นนะครับ เพราะว่าลมมันต้องดึงลมแรงขึ้นน่ะ ต่อให้เครื่องบินโบอิ้งเลยคันเป็นร้อยล้าน จังหวะ take off จังหวะกำลังขึ้นนะครับ เสียงใบ turbine นี่หมุนวีดแม่งก็ดังเหมือนกันนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะดังเรื่องปกติ แต่ถ้าคุณอยากเงียบคุณก็แค่ลด speed ลงแค่นี้ยากอะไรอ่ะ แต่พอลด speed ลง ผมต้องบอกนะ จริง ๆ มันคือการเย็นช้ากว่าการที่ปรับ speed สูงสุด เพราะว่าเกิดการแลกเปลี่ยนถ่ายเทความร้อนคอยร้อนคอยเย็นเนี่ย ที่รวดเร็วดีกว่า ลมหมุนเร็วก็เหมือนว่า บี ที ยู เยอะ ลมหมุนผ่านน้อยก็คือ flow ลมน้อย คือการเอาความเย็นออกมาทิ้งได้น้อยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเสียงนิดนึงถ้า speed แรง แต่ถ้าคุณอยากเงียบคุณกดโหมด sleep เลย อ่ะผมปรับ speed เบาสุด แต่ในขณะที่เริ่มเย็นแล้วนะกลางคืนนะคุณกดโหมด sleep ได้มันจะเงียบ เพราะว่าอุณหภูมิมันเริ่มได้คงที่แล้ว อ่ะตอนนี้เงียบกิ๊บ ไม่ได้ยินเลยครับ เสียงคนกวาดถนนถนนฝั่งนู้นยังดังกว่าอีกนะครับ โอเค เรามาดูที่ตัวคอยล์ร้อนครับ อ่ะตอนนี้เรามาดูที่ตัวคอยล์ร้อนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วก็คือว่าเฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยผมจะได้ยินเสียงดังแคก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 นิดนึงอ่ะมันเหมือนจังหวะคอมเพรสเซอร์มันยังไม่มีน้ำมันไปชโลมตัวคอมเพรสเซอร์นะอย่าไปทำให้เหล็กมันเกิดการขยายตัวสูงสุดนะครับ ตอนนี้ก็พยายาม run-in ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเราเปิดใช้งานอย่างเต็มที่ช่วงนี้ให้น้ำมันมันขึ้นไปชโลมที่ลูกสูบอะที่คอมเพรสเซอร์ให้ทั่วให้ทั่วท่อ มันจะไปกับสารทำความเย็นเนี่ยนะครับ วิ่งตามวัฏจักรตอนนี้คอมเพรสเซอร์เริ่มเงียบแล้วนะครับเพราะว่าน้ำมันมันเริ่มครบวัฏจักรมันละนะครับโจทย์ตัวคอมเพรสเซอร์นี่ อันนี้หมื่นแปดพัน บี ที ยู นะ โอ้โหเงียบ เงียบดีจริงๆนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับ